วิธีการใช้สีผึ้งวัดโฆสิตาราม และครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆทำยังไงมาฟังกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะพูดถึงสีผึ้งนะของวัดโฆสิตารามแล้วก็วิธีการใช้สีผึ้งได้กับทุกๆครูบาอาจารย์นะหลายๆที่นะสามารถใช้ในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับสีผึ้งวัดโฆสิตารามเนี่ยต้องย้อนกลับไปในวันที่หลวงพ่อกวยท่านยังมีชีวิตอยู่ในสมัยที่หลวงพ่อกวยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็ได้สร้างสีผึ้งไว้เช่นกันและลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้เนี่ยก็เกิดพุทธคุณมากมายโดดเด่นนะทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มากมายและยังมีอีกหนึ่งรูปแบบก็คือชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาจะกวนสีผึ้งมาเองแล้วก็มาขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลให้ท่านน่ะอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นำไปใช้ก็เกิดพุทธคุณดีเช่นเดียวกัน และมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วัดโฆสิตารามก็ได้มีการจัดสร้างสีผึ้งขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งชื่อรุ่นว่ารวมใจศิษย์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับมีการพูดถึงกันอย่างมากมายเลยนะณชั่วโมงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสายย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินทโลถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะน่าสนใจมากนะครับวิธีการทำสีผึ้งเนี่ยเขาก็จะกวนกันที่วัดเลยนะของวัดโฆสิตารามกวนกันเองที่วัดเลยนะจัดเตรียมมวลสารมากวนกันเองที่วัดบรรจุกันเองที่วัดนะและสีผึ้งของวัดโฆสิตารามปีนี้นะจะเอ่อมีตัวเนื้อของสีผึ้งอยู่ในกระปุกและตรงกลางเนี่ยเขาก็ใส่สาลิกาไม้แกะเอาไว้ด้วย เพื่อเพิ่มพลังพุทธคุณเข้าไปอีกเมื่อทำสีผึ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะมีพิธีการบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็คือบอกกล่าวหลวงพ่อให้หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านมาอำนวยอวยพรให้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าณตอนนี้ทางวัดโฆสิตาราได้จัดสร้างวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อพูดกันง่ายๆตามความเข้าใจตามความเชื่อนะเขาก็เชื่อกันว่าบวงสรวงดวงวิญญาณเพื่อบอกกล่าวหลวงพ่อและให้หลวงพ่อมาร่วมปลุกเสกด้วยนะก็คือให้หลวงพ่อมาร่วมปลุกเสกให้หลวงพ่อได้รับรู้ถือว่าวัตถุมงคลนี้ถึงหลวงพ่อแล้วนะครับเพราะว่าวัดโฆสิตารามเขาทำถูกต้องตามตำรานะครับนะกันมาอย่างช้านานแน่นอนอยู่แล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้เลยมีพุทธคุณเกิดขึ้นอย่างมากมายประสบการณ์ผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วและอันนี้ก็น่าสนใจสีผึ้งเนื่องจากผมได้นำมาแบ่งจำหน่ายให้กับพี่ๆน้องๆนะในไลฟ์สดนะแล้วก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ inbox เข้ามาขอแบ่งไปแล้วก็มาขอวิธีการใช้นะผมก็เลยจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบวิธีการใช้เผื่อใครมีอยู่ในตัวนะไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นแบบย้อนยุคทันยุคหรือว่าจะเป็นของครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ใช้วิธีนี้ในการใช้สีผึ้งได้เช่นกันนะครับ สีผึ้งเนี้ยพุทธคุณของเขานะจะโดดเด่นมากนะทางด้านเจรจาเมตตาค้าขายนะครับนะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจเลยนะว่าเฮ้ยสำหรับสีผึ้งเนี่ยต้องเป็นของพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวแน่เลยจริงๆแล้วหลักๆเลยอ่ะคนที่นำไปใช้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ต้องการเกี่ยวกับเรื่องจะเอาไปเจรจานะเราจะไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการเรื่องงานหรือว่าเราจะไปคุยกับเอ่อคนอื่นนะให้เขารักและเมตตาเราให้เขาเอ็นดูเราเราก็สามารถใช้สีผึ้งนี้ได้หลักๆเลยก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับนะหรือว่าเป็นเซลแมนนะคนที่เอ่อโอเปอเรเตอร์นะเวลาคุยโทรศัพท์กับลูกค้าให้เสียงเราพูดมาแล้วมีเสน่ห์ให้เวลาเราพูดออกมาแล้วมีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถืออย่างบางคนเขาทาแล้วเขาก็จะไปพูดคุยกับเจ้าหลับเอ่อเจ้านายนะครับนะผู้ใหญ่นะหรือไปคุยกับคนที่เขาอยากจะให้อีกคนนึงเอ่อเมตตาเรารักเรานะครับนะเราก็สามารถทาไปได้นะการทาสีผึ้งเนี่ยจะเสริมให้เราดูมีเสน่ห์นะให้เราดูมีเสน่ห์เมตตาเมื่อเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาจะรู้สึกถูกชะตารู้สึกอยากคุยด้วยนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบดูดีนะดูมีเสน่ห์นะต่อทุกๆคนนะครับและที่สำคัญต่อมาก็คือเมื่อเราทาสีผึ้งไปแล้วคำพูดของเราจะออกมาดูดีมีน้ำหนักเวลาพูดอะไรไปใครก็จะเชื่อถือนะพูดอะไรไปก็เป็นคำพูดที่ออกมาดูโอ้โหดูน่าเชื่อถือดูน่านับถือนะนี่แหละนะเวลาเขาใช้สีผึ้งเขาก็ใช้ในการนี้กันนะครับและก็ยังเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราด้วยให้ตัวเราดูดีดูมีสง่าราศีเมื่อเราใช้สีผึ้งไปแล้วแล้ววิธีการใช้ล่ะควรจะทำยังไงนะผมก็ถามมาหลายๆครูบาอาจารย์ที่เขาเก่งๆเรื่องการทำสีผึ้งนะแล้วก็พระครูหลายๆท่านที่ผมไปเข้าไปกราบนมัสการท่าน วิธีการใช้ครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็จะบอกมาในทิศทางเดียวกันนะครับนะอย่างของหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยที่ส่วนตัวผมแนะนำเองนะให้นำไปใช้นะคือให้เอาสีผึ้งนี้มานะครับนะเอาสีผึ้งมานะตั้งนะโมสามจบนะครับนะตั้งนะโมสามจบเลยนะต่อหน้ารูปหลวงพ่อกวยก็ได้หรือถ้าเราไม่มีรูปหลวงพ่อกวยเราก็ยกมือขึ้นท่วมหัวนะนะครับนะก็บอกกล่าวนะตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาที่เราเอ่อรู้หรือว่าเราจำได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้คาถาไหนเลยผมแนะนำให้ใช้คาถานี้นะไม่ว่าจะเป็นการอาราธนาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยหรือการใช้สีผึ้งก็ใช้คาถานี้ได้เช่นกันนะก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพมามะอะอุนะครับนะท่องหนึ่งจบสองเอ่อหนึ่งจบสามจบห้าจบนะแล้วแต่เราเมื่อท่องเสร็จปุ๊บเราก็บอกกล่าวเลยขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดโฆสิตารามลูกขออาราธนาสีผึ้งนะที่จัดสร้างขึ้นที่วัดโฆสิตารามปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะขอบารมีหลวงพ่อกวยช่วยอำนวยอวยพรลูกจะทาสีผึ้งนี้ก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับตัวลูกพูดจาสิ่งใดไปกับใครก็ขอให้เขารักเมตตาเมื่อใครเห็นก็ขอให้เขารักเราเมตตาเราเอ็นดูเรานะพูดจาสิ่งใดไปก็ขอให้มีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือจะไปติดต่อเจรจางานการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาเมื่อทาสีผึ้งไปแล้วนะครับนะเมื่อทาสีผึ้งไปแล้วนะ เราควรจะพูดแต่สิ่งดีๆนะเข้าไว้นะพยายามอย่าพูดคำหยาบพยายามอย่าพูดสิ่งที่ไม่ดีออกมาจากปากนะครับนะพยายามเน้นพูดแต่สิ่งดีๆนะพูดให้เพราะๆนะเมื่อเราพูดเพราะแล้วแค่เราพูดเพราะเราก็ดูน่าคุยเราก็ดูน่าคุยด้วยแล้วอ่ะดูน่าคบแล้วและเสริมพลังอำนาจบารมีพุทธคุณด้วยสีผึ้งเข้าไปอีกคำพูดของเรามันยิ่งดูอ่อนหวานนะเย้ายวนน่าชื่นชมนะพูดคุยแล้วดูมีน้ำหนักดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นวิธีการใช้ฟังผมง่ายๆนะ ผู้หญิงวนซ้ายผู้ชายวนขวาวนไปที่ปากนะเปิดสีผึ้งมาปุ๊บแต้มไปนะครับนะแต้มไปเลยนะปาดไปเลยเอาที่ว่าไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปนะแต้มบางๆพอนะผู้หญิงวนไปทางซ้ายนะครับวนไปทางซ้ายแบบนี้นะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะเมื่อครบสามครั้งนะอันนี้ของผู้หญิงนะผู้ชายก็วนมาทางขวาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งให้ลูบไปที่ปากนะนะครับเมื่อเมื่อทาครบสามครั้งเสร็จแล้วเรานำนิ้วที่เราแต้มสีผึ้งที่เราถูไปที่ปากเมื่อกี้เนี้ยมาลูบที่คิ้วหนึ่งข้างสองข้างถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะนี่คือวิธีการใช้สีผึ้งนะตามแบบฉบับที่ผมไปสอบถามครูบาอาจารย์หลายๆท่านมานะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ของวัดโฆสิตารามก็ให้อาราธนาคาถาของครูบาอาจารย์ท่านนั้นที่ท่านมีหรือที่เขาแนบมากับสีผึ้งนะครับนะก็ใช้คาถานั้นแล้วก็บอกกล่าวสิ่งที่เราจะต้องการที่เราจะไปติดต่อเจรจางานเรื่องอะไรนะเราก็พูดไปบอกไปขอให้งานนี้ไปติดต่อกับคนคนนี้พูดคุยแล้วเขารักและเมตตาเราเอ็นดูเราพูดแล้วเขาเชื่อถือเรานะเราก็พูดไปพูดแต่สิ่งดีๆนะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปติดต่อเจรจางานเอาเราก็ใช้ทาได้นะเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตากับตัวเรานะเราก็บอกว่าเอ้ยให้ใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักพูดจาอะไรกับใครก็ขอให้เขาเชื่อถือเราขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะขอให้เอ่อมีเสน่ห์นะต่อทุกๆคนนะเมื่อทุกคนเห็นก็รักและเมตตาเราเอ็นดูเรานะครับนะเราไปใช้ได้นะในหลายๆทุกๆสาขาอาชีพแหละไปใช้ได้หมดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาในตัวเราเพิ่มนะพลังพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องคำพูดให้มีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้สีผึ้งสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเราและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ